สวัสดีครับผมไกรลาศ เขียวทองนะครับเป็นนักวิชาการสัตวบาลนะครับมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์นครราชสีมา สังกัดกรมปศุสัตว์นะครับวันนี้ได้มี โอกาสมาที่นะครับกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับโดยการเชิญของบริษัทนะครับ ซีม่าอาเซียนนะครับ ไทยแลนด์นะครับที่เขาจะจัดงาน นะครับซีม่าอาเซียน 2016 นะครับเดือนหน้านะครับที่เมืองทอง โดยได้รับเชิญมาเป็น ผู้บรรยายนะครับในเรื่องของ สถานการณ์เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับการนะครับบรรยายให้ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับที่เป็นชาวกัมพูชา นะครับประมาณสัก40 ท่านนะครับก็ได้นำเสนอข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ สถานการณ์ของเครื่องจักรกล การเกษตรในบ้านเรานะครับวิวัฒนาการ รวมทั้งนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เราใช้ในการทำการเกษตรบ้านเรานะครับ ซึ่งผมได้เน้นในเรื่องของ นวัตกรรมนะครับแล้วก็นะครับเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในการ เกี่ยวกับการผลิตนะครับการปลูกการจัดการหญ้าเนเปียร์ปากช่อง1นะครับซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ ที่เรามีการวิจัยและพัฒนาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์นครราชสีมาที่ปากช่องนะครับแล้วก็ปัจจุบันได้ มีประเทศเพื่อนบ้านนะครับได้นำมาปลูกนะครับก็นำเสนอเกี่ยวกับเครื่องจักรกลต่างๆตั้งแต่ขั้นตอนแรกการปลูกเลยนะครับว่ามีการเครื่องจักรกล ที่นะครับนักประดิษฐ์บ้านเรา พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการปลูกเนเปียร์มีอะไรบ้างตั้งแต่เครื่องมือในการเตรียมดิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะครับระเบิดดินดาน จอบหมุนพรวนดินแนวตั้งนะครับรถแทรคเตอร์ฟาร์ม รวมถึงเครื่องตัดท่อนพันธุ์เนเปียร์ และก็สำคัญคือเรื่องของเครื่องของ นะครับที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวหญ้าเนเปียร์นะครับซึ่งก็เป็นที่สนใจของนะครับผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาเป็นอย่างมากนะครับนอกจากนั้นก็มีการนำเสนอการใช้ โดรนนะครับ อากาศยานไร้คนขับนะครับเพื่อบินมุมสูง ในการทำไร่หญ้าเนเปียร์ขนาดใหญ่นะครับและปัจจุบันมีการนำโดรนจากประเทศจีนนะครับซึ่งมีความจุถึง 18 ลิตร ที่จะมาใช้ในการ บินนะครับพ่นนะครับ ยากำจัดวัชพืชหรือให้ปุ๋ยทางใบหรือให้ฮอร์โมนอะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เราจะนำไปสู่ การที่ให้หญ้าเนเปียร์ ให้ผลผลิตสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำไปสู่การทำการเกษตรแปลงใหญ่ เนื่องจากภาพมุมสูงไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือภาพถ่ายที่เราบิน ถ่ายโดยใช้โดรนนะครับก็จะนำมาสู่การบริหารจัดการแปลงได้อย่างดี นะครับซึ่งก็ ทางประเทศกัมพูชาก็จะมีการนำเข้าหญ้าเนเปียร์ปากช่อง1นะครับจากประเทศไทย ผ่านมาทางจังหวัดนะครับบุรีรัมย์เพื่อใช้ในการปลูก ที่จังหวัดอุดรมีชัยนะครับ ซึ่งเตรียมพื้นที่ไว้หลายหมื่นไร่นะครับประมาณ 60,000 ไร่ก่อน เพื่อปลูกผลิตเป็นอาหาร สัตว์นะครับจะใช้เป็น วัตถุดิบในการผสมทำอาหารทีมอาร์นะครับซึ่งเขามีบริษัทใหญ่ของประเทศเกาหลีเข้ามาร่วมมือกับทาง รัฐบาลกัมพูชา นะครับปลูกแล้วก็จะ ตอนนี้มีการสร้างโรงงานอาหารทีมอาร์ที่กัมพูชานะครับ ก็จะส่งทางเรือเข้าไปสู่ประเทศ เกาหลี นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องกัมพูชาเช่นกัน นะครับเนื่องจากเขามีศักยภาพพื้นที่ในการ นะครับที่จะปลูกหญ้าเนเปียร์ได้ดีเนื่องจากของเขาเป็นพื้นที่ที่มีแปลงขนาดใหญ่เป็นแปลง เดียวเลยนะครับ ยกตัวอย่างเขาสามารถปลูกได้เป็นหมื่นไร่ในแปลงเดียวซึ่งจะนำไปสู่การใช้เครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลการเก็บเกี่ยว ที่สามารถตัด เนเปียร์ได้วันละถึง200 ตันหรือประมาณทั้ง20 ไร่ต่อวันนะครับซึ่งก็จะนำไปสู่ การสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและก็ GDP ของกัมพูชาเองก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนำไปสู่ การแก้ปัญหาความยากจนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ นะครับข้อมูลเกี่ยวกับหญ้าเนเปียร์หรือต้องการดูงาน นะครับนวัตกรรมใหม่ๆ นะครับเกี่ยวกับหญ้าเนเปียร์ปากช่อง1ก็สามารถไปดูได้ที่นะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์นครราชสีมาที่ปากช่องนะครับหญ้าเนเปียร์ปากช่อง1นอกจากจะเป็นวัตถุดิบที่เราใช้ในการ เป็นอาหารสัตว์แล้วนะครับยังเป็นวัตถุดิบในการป้อนเข้าสู่ระบบการผลิต นะครับในระบบไบโอแก๊สเพื่อผลิต แก๊สมีเทนและนำไปสู่การผลิตพลังงานทดแทนก็คือการผลิตไฟฟ้า นะครับซึ่งหลายประเทศมีการทดลองโดยเฉพาะประเทศในเขตร้อนนะครับที่ปลูกเนเปียร์ได้ก็ สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดีนะครับแล้วก็สรุปแล้ว หญ้าเนเปียร์ช่องหนึ่งเป็นทั้งพืชอาหารสัตว์นะครับที่ผลิตได้อย่าง ยั่งยืนและมั่นคงแต่ต้องใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมสมัยใหม่เข้าไป ช่วยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพืชพลังงานที่จะนำไปสู่การผลิตพลังงานทดแทนได้อย่างดี นะครับ ขอบคุณครับ